สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเด้อเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่าเสี้ยนยังก่อนค่ะนี่
ไอ้พ่อเต่าสารคามนี่ล่ะ
เดี๋ยวนะพ่อเต้า โอ้ เป็นไงพ่อ สูตรของพ่อนี่เข้าดีบ่พ่อ
เขาขั้นว่าขั้นเว้าก็คือว่าบ่เห็นนำกันเนาะ
ค่ะ
พอเฮ็ดมานี่ถูกคือทุกงวดเด้
โอ้โห เขามาสูงวดเลยเนาะพ่อเนาะ
เข้ามาทุกงวดแต่แต่งวดอันก่อนๆมาเนี่ยพอวิ่งศูนย์กับแปดมันก็เข้าสามศูนย์บนศูนย์แปดล่างก็ถือทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
ปาดโทษปาดโทษเพื่อ้
โอ พ่อเต้าว่าสั่น
พ่อเต้า
สารคาม
เออพอเต้าอยู่
เมืองสารคามนะครับ เด้อ
อยู่พี่แม่ครับอยู่ไอ้เชื่อมปูสารคามนี่แม่ฮู้จักบ่
โอ
โอ้้
จ้าพ่อจ้า
ครับผมเคยได้ยินชื่อเพิ่นอยู่
เอออยู่อยู่อยู่บ้านวังจันทร์ข้ามทุ่งนาเดียวกันกับฮอดวัดปูสารคามมาละบ้านหนองพอก้
โอ ครับผม
อืม
เอาพอมีแนวทางมาฝากทางช่องเนาะสำหรับวันนี้พี่น้อง
ครับผมครับผมงวดว่างานก็คือ
โอ
ยืด้เลขวิ่งพอนั่นเก้ากับศูนย์กับเข่างวดก้อนกับแปดกับเก้ากับเข่าทั้งบนทั้งล่างหมด
อืม
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษตะกี้ไปรี่อยู่ไสเนาะพ่อเอ้ย
บ่บ่เคยปล่อยจักเที่ยแม่
เออ
ถ้าเฮ็ดมานั่นยี่สิบกว่างวดบ่ทันพลาดจักเที่ยเด้
ปาดโทษปาดโทษ
โอ้ยี่สิบงวดยังไม่พลาดสักครั้งยี่สิบงวดนะคะพี่น้องซี่
เออบ่ เข้าส่วนมากมันเข้าโตตรงหลายนี่งวดแล้วหั่นล่ะมันมันมันมาเข้าศูนย์เก้าพ่อให้เก้าศูนย์เล่นวิ่งศูนย์กับเก้านั่นน่ะ
โอ้
โอ้จุดเจียนี่เข้าตรงๆเลย
เออเข้าตรงมาเพราะตรงงวดบ่ถ้าเฮ็ดมาเนี่ยมีมีเข้าหลุดมาอยู่สามงวดบ่เข้าตรงแต่ว่ามันก็ถือคือเก่าแหละครับ
จ้า
บอกเอฟ
โอ้
ซี กลับนำอยู่
มัน มันเข้ากลับคือว่าเถาะโอ
เออเข้ากลับอยู่ส้องงวดสามงวด
ยบ่พอตะโดดแน่เนาะพอเอ้ย
อืม
เออแต่ว่าพอปล่อยไปมีสองเดียวเท่านั้นน่ะล่ะคันพอปล่อยไปอีกก็สิบ่เป็นหยังหรอกพี่เนาะ
เนาะ เออก็บ่แปลงครับผมกับเป็นแนวทางฝากกับเนาะขอบคุณ
จ้า
เออเป็นแนวทางอะ
หลายๆ
อ่าฝาก
พอ
เนาะ
เอฟซี
ปล่อยไปคือซองไงเบิ่งแล้วรวยหาเก้านั่นล่ะ
โอ้ครับผม เอาเอา
เออนั่นล่ะถามถามไอ้ลูกสาวหลานเบิ่งโลด
โอ้ครับครับครับบ่เป็นหยังพ่ออันทางช่องก็มา
เออถือทุกงวด
ขอแนวทางต่อเฮือนละเนาะ
อืม
ครับครับแต่ว่าเลขพอนั่นมันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเรา
เออเออเอออยาก
อืม
อืม
เลขสูตรนะคะ อันนี้เป็นเลขสูตรนะคะเด้อพ่อเต้าสารคามนะคะพ่อ
ว่าคำนวณบ่คำนวณก็เข้าสู่งวดสู่งวดมันก็พ่อว่าอยู่เด้พ่อ
ถ้าเออถ้าถ้าพอปล่อยมานี่สามงวด
โอ้
เออ
เข้าเข้าทั้งสามเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่างวดว่ามามาเข้าโตกลับมาเข้าวัน
อืม
ศูนย์เก้าล่ะพ่อให้เก้าศูนย์น่ะเลขได้ตารางพ่อก็จับไว้ให้อยู่หั่นล่ะ
โอ้ครับผม เอามากับทางช่องอ่ามาแห่งพามวลมาแห่งมวลซืนเจี๊ยบหนึ่งหกห้า แล้วก็
ครับ
สวัสดีสารเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ แล้ว
เป็นงวดแรกครับผม
เป็นงวดแรกนะคะ
เออเป็นเป็นงวดแรกฝากทางช่องไว้เบิ่งแน่คันคันถืออะไรจังน้ำเบิ่ง
เอา อืม ครับผม
ค่ะ ลองติดตามมึงนะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ
เอาอ่ะพร้อมแล้วไป
ค่ะ
ครับผม
อาเตรียมปากกาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยาก
ครับ
บ่อยากพลาด
พ่อเต้า
สาร
สาร
เออพ่อ
คาม
คามเด้อพี่น้องเด้อ
เต้าสารคาม
ให้กับทางสอบเป็นงวดแรกแต่ว่าถือมาจนว่าแห้งแล้ว
เอองวดแรก
โอ้
จักไปรีอยู่ไสตะกี้ก็ได้
เอาเลข เลขอยู่ในตารางมันเด้อครับบัดนี้
เอาฟังนับกันพี่น้อง
อ่าเลขในตารางมันมีสองสามสี่ห้าแถวแรกเด้อ
สองสามสี่ห้า
เออบัดนี้ก็แถวที่สองก็หกเจ็ดแปดเก้า
หกเจ็ดแปดเก้า
เออบัดนี้เลขวิ่งนั่นคือวิ่งสองกับสามเด้องวดนี้
โอ้มักวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
วิ่งเออวิ่งสองวิ่งสามบนล่างเลย
โอ้
โอ้มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
บน บนบวกล่างวิ่งสองวิ่งสาม
เออบนบวกล่างคือเออคือผมหมายว่าอะไรเก้ากับศูนย์นั่นบนล่างกับเข่าเลยนะ
เอ้าเขาเขาเก้าศูนย์เลย
เข่าเก้าศูนย์เลยคันผู้วิ่ง
ว้าย
อืม
ผู้วิ่งบ่มีพลาดจังว่าทุกงวด
อืม
เอางวดนี้วิ่งสองวิ่งสามก็จะมาเข้าอีกบ่พ่อ
อืม
ก็จังว่าคันบ่มีคันบ่มีสองกับสามนี่พอว่ามันจะถือยากตัวดอกเลขกันนะ
โอ้งวดนี้เตี้ย้
โอ เพิ่นมั่นใจสองกับสาม
ครับ เออคืองวดก้อนนั่นล่ะเก้ากับศูนย์นั่นคันบ่มีอยู่ในหันบ่ซื้อเลยก็ยังว่า
เออ โอ้ปวดโพ่ปวดโพ่พี่น้องเอ้ยเอาเอา
เอองวดก้อนก็พอก็ให้แปดกับเก้าบ่ล่ะวิ่งแปดกับเก้าบนล่างก็เห็นบ่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เออครับผม
อืม
โอ้เอาเอาพ่อมีอะไรอีกแน่
ทุกงวด อ่าเอาเด้อไอ้เลขที่ไม่มาด้วยกันเด้อบัดนี้ก็ต้องไปซื้อให้กันเด้อบน
โอ้
บน
นี่
ศูนย์กับหนึ่ง
อันนี้คือไม่มาด้วยกัน
บัวมาน้ำกันได้อพี่น้องเอฟ
เออมาได้อย่างละโต
ซี
โอ้ครับผม
ศูนย์
บัดนี้เลขข้างล่างที่ไม่มาด้วยกันคือเจ็ดกับแปด
หนึ่ง
โอ้ล่างเจ็ดกับแปดจะไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกันคือว่าไงล่ะพอให้เจ็ดกับเจ็ดกับแปดบนกับ
อืม
อ่า
บ่มาจักตัวเห็นบ่นั่น
ครับผม
อืม
งวดว่างั้นข้างล่างหกกับเจ็ดบ่ต้องซื้อใส่กันได้ล่างกับบ่มาเห็นบ่
อืม
อืม
เออทุกงวด
ครับผมครับผม
อ่าเลขจับคู่เด้อครับบัดนี้
เอาครับผม
จับคู่วิ่งหกสอง
จับคู่นี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยพ่อ
เออบนคือบนบวกล่างเลยนะครับ
อ่า
โอ้อันนี้เรียกจับคู่เพิ่นนะคะเด้อฟังดีๆ
เออ
บนบวกล่าง
พิจารณามึงน้ำกัน ค่ะ
เออพิจารณา
ค่ะ
หาจับคู่หกสอง
หกสองค่ะพ่อ
เจ็ดสอง
หกสองเจ็ดสอง
แปดสอง
แปดสอง
อืม
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าห้า
เก้าห้า
บัดนี้หกสาม
หกสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แปดสาม
แปดสาม
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าห้า
เก้าห้า
เอาหามาแล้วพ่อ
เออนั่นละ มันมีสิบคู่ทุกทุกเทียกับพ่อก็เฮ็ดได้สิบสองแล้วเทียก็ได้สิบเอ็ดแล้วเทียก็ได้เก้าแต่ละงวดนั่นน่ะ
อืม เอาพ่อทวนไหมดูคือคือได้เก้าเอาไหม
หกสอง
หกสองค่ะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ
แปดสอง
ค่ะ
เก้าสอง
อ่า
แปดห้า
อ๋อ
แปดห้า
แอดจดผิด อ่าเดี๋ยวนะ
เอาก็ไปข้างหลังก็ได้หรอกอืม
เอาไว้ข้างหลังเอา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 ว่าว่าว่าไปพ่อ
เก้าสามก้อน หกสาม
อ่าหกสาม
อืม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
อ่าเจ็ดสาม
แปดสาม
อ่า
แปดสาม
เก้าสาม
ค่ะ
เก้าสาม
เก้าห้า
เก้าห้าตัวสุดท้ายแต่ว่าแอดขาดแปดหาเด้อพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี เอา
เออถ้าว่าถ้าว่าเรียกกันสองตัวพอเน้นให้คือหกสองเจ็ดสองเด้อ
หกสองกับเจ็ดสองมีตัวเน้น
โอ้ เน้นเน้นให้สองหาง
แล้วก็ แล้วก็หกสามเจ็ดสาม
อืม
อ
นั่นละเลขืมีสิบโต
ม
อ่าหนึ่งสองสาม
แต่ว่า พอที่ฝากโตกันไว้เนี่ยมันคามันเป่าอันเนี้ย
โอ้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เออโตกันนี่สองสองกับสามสามเด้อ
โอ้ตัวกันคือเลขเป่าบ่พ่อความน่าจะเป็น
เอออย่างมันเป่าเนี่ย
อืม
อื มสองสองกับสามสามเท่านั้นนะตัวกันเป่า
เออนั่นละเอาเลขสามตัวน้ำบอ
ไม่มีให้บ่พ่อ
อืม
มีอยู่ดิพอจับไว้หกสุดอยู่เนี่ย
อ่าสามตัวค่ะ
โอ้เอามาครับเอา
ชุด
เออ
มาเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิว่า
เพื่อสิพิจารณาเอา
ให้บ่ครบดิ
อ่า
เออเออ เอาเด้อ
มาครบชุดสามตัวบนพ่อ
บัดนี้เด้อ แปดหกสอง
อื
อืม
ม
เก้าหกสอง แปดเจ็ดสอง
ยังก็พ่อ
แปดหกสอง
อ่า
เก้าหกสอง
ค่ะพ่อ
ผม
แปดเจ็ดสอง
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ดสองค่ะ
สอง
เก้าเจ็ดสอง
โอ
เก้าเจ็ดสอง
้
สองสองหก
สองสองหก
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ดเอา
เออตัวนี้มันคือสองสองหกสองสองเจ็ดเด้อ
โอ้ เออที่ว่าสิเผานี่เจ้
เออ
เป็นระยะมันเป่า
อืม
นั่นละ
ก็คือเน้น หกสอง
เล่นสองสองหกกับสองสองเจ็ด
โอ้ครับผมครับผมเนาะสองตัวกับหกสองหกสามนี่สิละเนาะเจ็ดสองเจ็ด
อืม
เออ
สามมาได้แท้พี่น้องมีหน่อยชุดได้พี่น้องตัวเน้น
เออเจ็ดสามนั่นละ พอว่าถือที่นี่นี่ละร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ละ
หืม
ถือถูกอยู่ในนี่แล้วเพิ่นว่า
เออเพราะว่าพอมันใจพอเฮ็ดมานี่มันถือมาแต่พอว่าท่านลงจิตที่ยี่สิบกว่างวดแล้วเพราะท่านผ่านจักเดียว
ยี่สิบกว่างวดมหาเฮง้
โอ โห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 
อันนี้คือคือคือเว้าเรื่องจริงเด้อ
จ้าพ่อ
ครับผม
อือหือ
อืม คันบ่คันบ่เสียมาถามไทบ้านเบิ่ง
โอ้ครับผมมาเป็นหยังพ่อให้ให้
อืม อ่าเป็นแนวทางฝากตอน
เออ
ให้เป็น
เอฟซี
คือ
แนวทาง
เฮาพ่อ
คือให้เป็นแนวทางคือเรียนใหม่ซื่อ
แม่นแม่นแม่น ค่ะ
ครับผม
โอ้
พ่อเต่าสารคามเด้อพี่น้องเด้อ
จำซื้อไว้ได้อพี่น้องเด้อ
ถ้าว่าโตโตตรงไก่ซื้อหลายแน่โตกลับก็พอได้ทุนคืนนั่นล่ะ
โอ้
อ่า
เอาเจ็บขออนุญาตถามเด้อพ่อเด้อ อ่ะสุดสามตัวบนนี่มันเคยแตกสามตัวบ่สูตรสูตรเฮาเขาได้
เคยเพราะว่างวดนั้นพอพอซื้อเจ็ดเก้า
สาม อืม
พอซื้อตัวละห้าร้อยพอ
อ่า
อืม
ให้ สี่เจ็ดเก้าแล้วก็ ห้าเจ็ดเก้าแล้วว่ามันออกเจ็ดเก้าวะห้า
โอ้งวดที่ผ่าน
โอ้
เจ็ดเก้า
มาตัวนี้
งวดดิ
อะไรแหละหมายถึงว่าไม่ไหว
เออ
อ่าอ่าห้าเจ็ดเก้า
นี่แหละ
เออละ
ห้าเก้าเจ็ด
พอเที่ยหลังมาพอให้ สองหกหนึ่งอะไรมันก็ออกสองหกหนึ่งอีกเนี่ย
สามตัวก็มีโอโอกาสแตกนำกัน
มีโอกาสคือกันลูกเพราะว่าพอถือมาสองงวดแล้วโตโตแต่พ่อก็ถือมาหลายงวดอยู่โตอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ
อื้ ม
เออพ่อให้
น่าสนใจค่ะพี่น้องเอฟซี
งวดนั้นให้ ให้หก สามศูนย์มาออกหกศูนย์สามเห็นไหม
โอ
โอ้
้
ยถือว่าเข้าเต็มเต็มแล้วพ่อ
เออ
โอ
เอ้ย
แล้วก็งวดหลังมาอีกพ่อให้อัน
้เนาะอืม
หนึ่งเก้าสามมันมาออกสามเก้าหนึ่งอันนี้พ่อก็ถือโต๊ะอีก
อืม
อื
โอ้ครับผมครับผม
ม อ่า
อืม
เอา
มีรุ่นทั้งทั้งสองตัวทั้งสามตัวเลยพี่น้อง
นั่นล่ะลูก อันนี้
เอฟ ซี
ครับ
โอ้ถือเป็นโอกาสอันดีเลยเนาะพ่อเนาะ อ่า
เออแต่ว่าเรื่องถือมาพอถือมาตั้งแต่หาศูนย์ผุนละมาพอท่านผิดจักเทีย
โอ้ยวันนี้ก็ให้เขาคักๆตัวชุด
<laughs> เออ
แมน
ชุดเพิ่นเน้นเพิ่นก็เน้นให้อยู่เด้อเดี๋ยวแอดจะชูตัวเลขให้เด้อพี่น้อง
ครับผมเด้อ
เอฟ ซีเด้อ
อ่า
อืม
ให้มาครบเนาะพี่น้องเด้อเน้นเอาเน้นเอาเน้น
ค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะมาอีกเนาะ
อ่าข้างบนข้างล่าง
สามตัวสองตัว
เออบนซื้อบนล่างได้โตตรงไงเพิ่นซื้อหลายแน่โตกลับกับกลับพอได้ทุนขึ้นนั่นล่ะ
อ่า อื
ครับผม
ม
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เอา อ่าฝากติดตามไว้เนาะค่ะน้องพ่อเนาะ
ฝากติดตามพ่อเต้าสารคาม
เออฝากติดตามไว้ให้เป็นจังไดจังได๋นะถือกะ
อ่า
โทรมาหาพ่อคือเก่าล่ะ
จ้า
ครับผมครับผม
ได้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  เอฟ ซีก็ได้แฟนช่องอ่าขอบพระคุณหลายๆนะพ่อเด้อสำหรับแนวทาง
อ่า
ทางช่อง
ครับครับโชคดีมันหมาลำลับได้ด้วยน้ำกัน
จ้าจ้า
เอา
ค่ะ
ครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะพ่อ
ผมเนาะ
สวัสดีครับ
เอาขอบคุณแนวทางจากพ่อ
ค่ะ พ่อเต่าสารคามเพิ่นว่า
เต่า สารคามให้กับภาคช่องเป็นงวดแรก
เออ
เนาะพี่น้องเนาะ
เห็นว่ามันเข้าดี
อ่า อ่าเพิ่นว่าเขามาสิบสี่สิบห้างวดแล้ว
อืม
แต่ว่ากับ ลองเบิ่งซะก่อนแต่ว่างวดแรกมา
อ่าลองดู แม่น
เพิ่นสิให้จังใดเพิ่นสิให้ปังบ่งวดนี้เนาะเป็นครั้งแรกของทางช่องพี่น้องเด้อ ฝากไว้ ท่านผู้ใดมัก ตรงใจเนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องให้กับทางผู้พอเต่าเพิ่นนี่แหละเนาะเพิ่นให้แนวทางเฮาดีๆมา
อ่า แม่น อ่า
เฮาหาเลขเด็ดเลขดังฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเด้อฝากไว้เอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามนั้นเด้อครับเด้อเดี๋ยวเอ็มมี่กับสิมา
อืม
เอา
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้ครับผมเนาะสำหรับนี่เด้อพี่น้องก็เห็นคักบ่
อืม แคปภาพแคปภาพ
เสียงอาจจะนั่นแน่พี่น้องเด้อก็เฮาก็เอาเพราะว่ามันจะเนาะเฮาพิจารณาเบิ่งตัวตรงเน้นนิดนึงเนาะแต่ก็กลับไว้พ่อได้ทุนขึ้นพี่น้องแต่ส่วนมากพ่อเพิ่นสิให้เขาตรงๆ
อืม อืม อืม
สามตัวก็เคยให้มาแล้ว
อืม
เอาตามนั้นแคปหน้าจอไว้ครับเอาจำไว้พ่อเต้าสารคาม
ค่ะ
เนาะเอาเพิ่นให้แนวทางจากทางช่องขอให้มีโชคมีชัยเหมือนกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ